Lisa วาสนาต้าวเลิฟทัวร์เป็นชาวปารีเซียง จนคุณแม่อดแซวไม่ได้กับหมวกหลานชายบอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวกันหน่อย เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาไทยค่ะ น้อง Lisa ไม่ปล่อยให้แฟนบลิงคิดถึงนานนะคะ หลังจากที่น้องมาลงสตอรี่กับเจ้าหมียักษ์ หลังจากนั้นค่ะ เจ้าตัวก็มาลงรูปรัวๆ8รูปนะคะ กับลูกชายเจ้าเลิฟน้องเล็กของบ้านนะคะ ครอบครัวตัวแอลค่ะ แฟนๆต่างก็คาดว่าน้อง Lisa น่าจะพาเจ้าเลิฟไปที่ฝรั่งเศสด้วยค่ะ กับแคปชั่นหัวใจสีขาวนะคะ กับความเจ้าเลิฟท่องเที่ยวฝรั่งเศส แฟนๆต่างชี้บอกว่าเจ้าเลิฟกลายเป็นชาวปารีเซียงแล้วแน่ๆ กับความสวยและรวยมากนะคะ เจ้าเลิฟหลังจากที่อยู่โคเรียค่ะ ก็บินวัฟไปอยู่ฝรั่งเศสในพริบตาเดียว ซึ่งในรูปภาพนะคะก็จะมีน้องริสลงรูปเกี่ยวกับเจ้าเลิฟแล้วก็มีรูปคู่ค่ะ กับอากาศหนาวเย็นนะคะ พร้อมกับมีฝนตกลงมาด้วย ไม่วายค่ะ เรื่องนี้ทั้งแฟนบริงและคุณแม่จิตทิพย์นะคะ เป็นต้องเม้นแซวทายาทตระกูลพันล้าน ท่องเที่ยวใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสมถะติดดินสุดๆ ตามภาพนะคะ น้อง Lisa เนรมิตถุงก๊อบแก๊ปสีใสค่ะ ให้กลายเป็นหมวกคลุมให้กับลูกชายนะคะ พร้อมกับมีผ้าพันคอมาด้วย แล้วทางคุณแม่จิตทิพย์นะคะ ก็มาแซวบอกว่า หมวกกันฝนของหลานยายช่างอนาถเหลือเกินหลานเอ้ย ใครหนอช่างทำฮ่าฮ่าแฟนๆค่ะต่างก็แซวน้อง Lisa นะคะ บอกว่าวาสนาเจ้าเลิฟหนอทัวร์ฝรั่งเศส เจ้าเลิฟกลายเป็นชาวปารีเซียงแล้วแน่ๆ เอ็นดูหมวกกันฝนของเจ้าเลิฟ Lisa กับน้องเลิฟออกไปเดทกันหรอ น่ารักที่สุดในโลก และ Lisa น่ารักที่สุดในปี 2023 แฟนบลิงนะคะ ก็มารอรูปภาพเซตใหม่ ว่าน้อง Lisa นะคะ จะพาเจ้าเลิฟไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ